ถือกาแฟไว้ค่ะช่วยกันพูดค่ะส่งไม้ให้คนหลังแล้วพี่ถือกาแฟถือกาแฟไว้ อ่า โอเคค่ะ
อ่าสำหรับกาแฟมะนิพริกนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็ปลูกเยอะนะครับ
ค่ะ
เฉพาะเกษตรกรก็มีเยอะอยู่แล้ว เพราะว่าได้รับได้รับการส่งเสริมจากทั้งหน่วยของโครงการพระราชดำริด้วย แล้วก็ในส่วนของภาคประชาชนเขาก็มี สนับสนุนมา หลายปีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีกาแฟที่ มีเข้ามาในบ้านมะนิพริกเนี่ยมีหลาย ๆ สายพันธุ์นะครับ
ค่ะ
แต่ที่เราใช้กันตอนนี้ดังก็คือเรื่องของเกชากับตัว
เกอิชาเกชา
ใช่กับตัว
เกชากิโลละเท่าไหร่คะ
ทราบล่าสุดว่า ร้อยห้าสิบกิโลนะครับ
ถ้าคั่วเสร็จแล้วเหยียบพันใช่ไหมคะ อ่า
นะครับหมายถึง
อ่า ถ้าคั่วเสร็จแล้วไปอยู่ในท้องตลาดราคาเท่าไหร่คะ
ถ้า ถ้าถ้าเชอรี่นี่นี่กิโล ร้อยหกสิบแต่ถ้าอ่า เป็นกะลาก็อืม ห้าร้อย
ค่ะถ้าเป็นคั่วพร้อมชงนะคะเท่าไหร่
แล้วก็ถ้า ถ้า พวกพร้อมส่งก็อืมกิโลละพันห้าอืม
อ่าโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่น้องมณีพฤกษ์นะกาแฟเชอร์รี่หมายถึงเมล็ดกาแฟที่สุกเป็นสีแดงๆก็เรียกเชอร์รี่ที่มันเหมือนผลไม้นะคะอันนั้นกิโลละร้อยกว่าบาทใช่ไหมคะแล้วพอเป็นแกกะลาคือเอากระเทาะเปลือกสีแดงออกจะเป็นมีเปลือกสีขาวๆติดอยู่เขาเรียกกะลาใช่ไหมคะกิโลละห้าร้อย
ถูกต้องครับ
คะ ค่ะ
อ่าที่ขั้วเรียบร้อยก็เรียกว่ากาแฟกะลาครับใช่
กาแฟกะลาแล้วก็หลังจากเอากะลาออกเคาะเปลือกอีกรอบไปคั่วบดแล้ว